ส่งพี่อะไปทำมา
ไปหมดเลยไหม
เงินแดงอะไรวะ
เอาพี่กอนบอกให้รวมของที่ดิวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเหรอ
ไหน
กดได้แล้วเนี่ยเขากดแล้วนะ
ออกวอน
เกี่ยวกับเรานี่
ไหนขอฟังแบบชื่นใจ
ที่พี่สั่งไว้20
คุยกับใครก่อนพี่เอามา
เอามาวีก่อนมาวีก่อนอยากรู้เหตุผลทำไมมึงถึงออกวะ
ไม่คือพอ พี่รู้ใช่ไหมว่าผมเกิดอะไรขึ้นกับผมใช่ไหม
ไม่กูไม่รู้
คือแม่ผมเสีย
อ๋อถ้าเรื่องนั้นน่ะรู้ไอ้เหี้ย
นั่นแหละพี่แล้วคือ ผมต้องจัดการทุกอย่างแทนแม่หมดเลยอ่ะ ผมมันไม่มีเวลาแล้วพี่ เวลามันน้อยน้อยเกินน้อยเกินที่จะมาเล่นอ่ะแบบจริงๆจังๆอ่ะ
ข้าเข้าใจ
ใช่พี่ แล้วพ่อผมก็ทำส่วนของพ่อแต่ผมต้องมารับของแม่ มันเยอะพี่หลายอย่างตั้งแต่วันเอ้ยโทษพี่ตั้งแต่วันเนี่ยตั้งแต่วันที่1เนี่ยตั้งแต่แบบ
ขอถามได้ไหมว่าแบบว่า
เปิดปีใหม่
เรื่องราวมันเป็นมายังไง
ได้พี่ได้
เอาเท่าที่เราได้
เล่าได้หมดเลยพี่จริงแล้ว
แล้ว
ก็คือว่า
โอเคขึ้นหรือยังต้องโอเคแล้วปะ
ผมตอนนี้ผมโอเคแล้วพี่ผมแค่ไม่โอเคตอน
ไม่งั้น
ตอนที่เขาไอเนี่ยตอน
ไม่ happy นะถ้ามึงไม่โอเคอะ
ใช่พี่ตอนนี้ผมโอเคขึ้นแล้วแต่ผมแบบแย่แย่มากๆคือตอนที่ เขาป่วยหนักๆตอนที่ก่อนเขาจะไป
ไอ้เหี้ยคุยร้านหมดเลยนี่ต้องทำอะไรเด็ก
ก็คือว่าพี่จำที่ผมออกดีเคได้ไหมที่ผมตอนบอกตอนนู้นอ่ะ
จำได้
นั่นแหละคือตอนนั้นอ่ะผม ไปช่วยงานที่บ้านด้วยก็ ไปดูแลแม่ด้วยว่าตอนนั้นแม่ผมอ่ะเขาเป็นมะเร็ง แต่เป็นมะเร็งเต้านม ตอนนั้นอ่ะ คือแล้วก็รักษาหายมา ประมาณเกือบ2 ปีพี่ ที่ผมหายไปแล้วก็กลับมาเล่นแม่ผมดีขึ้น ผมก็กลับมาเล่น
ผมว่าบางทีคนดูพิมพ์ในช่องมาวินไม่เห็นหรอกเราต้องไปพิมพ์ในกลุ่มเซนเซ
ผมกลับมาเล่นกับพี่นี่แหละ กลับมาเล่นปุ๊บแล้วก็ คือแม่ผมก็กลับมาเป็นอีก แต่รอบเนี้ยแม่ผมกลับมาเป็นที่ตับ แล้วคือ ตอนแรกอ่ะแม่ผมเขาปวดท้องแล้วก็ เขาไปอัลตราซาวด์ดูเฉยๆว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเขาอัลตราซาวด์อ่ะหมอบอกว่าเห็นก้อน เนื้อน่ะที่ตับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าแบบไม่100%ก็เลยไปซีทีสแกนดู ทีนี้ก็ผลปรากฏออกมาว่า เป็นที่ตับที่ปอด ที่กระดูกสันหลัง เจอ3ที่ แล้วก็เจอเมื่อวันที่5ธันวาพี่5ธันวาใช่ไหมแล้วก็ แม่ผมก็เสียเมื่อตอน23ธันวา
ก๊อตบอกพี่ตั้งแต่นั้นแต่พี่คิดว่า ทักไปหามึงมันก็เท่านั้นอะมึงก็น่าจะอยากให้เวลากับตัวเองมากกว่า จัดการนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรถือว่าวันนี้เราก็ได้คุยกัน
ใช่พี่
แต่เข้าใจแล้วก็มึงก็คงเป็นผู้ชายอยู่แล้วแล้วมึงก็โตแล้วการที่มึงจะไป รับผิดชอบในสิ่งที่ มันเป็นที่หน้าที่ที่มึงต้องรับผิดชอบอยู่แล้วพี่ว่ามึงมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมึงแค่ทำให้มันดีๆแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องเกม ก็เข้าใจทุกฝ่ายแล้วก็ถ้าอยากเล่นก็บอกแค่นั้นเองก็พวกเราก็อยู่นี่ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว
ได้พี่แต่ว่าถ้าผมดูจากไอ้ที่แม่ผมทำมาแล้วคือมันเยอะมากคือผมก็ไม่ได้เคยรู้มาก่อนว่าเขาทำเยอะมาขนาดนี้เพราะว่าตอนนั้นผมก็ทำของผมเขาพ่อก็ทำของพ่อแต่ผมไม่รู้ว่าแม่เขาแบบ ทำวันหนึ่งก็ทำอะไรเยอะขนาดนี้ผมแบบ เออมันเยอะจริงๆไม่รู้มาก่อน
ก็ดีแล้วก็ถือว่าคิดแต่ว่ามึงก็แค่ทำต่อแล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิมอนาคตมึงก็เป็นเศรษฐีแค่นั้นเอง ชิลคนเก่ง สบาย คนเล่นเกมมึงจำไว้นะคนเล่นเกมเป็นคนฉลาด ไม่มีใครเล่นเกมแล้วโง่หรอก
นั่นแหละพี่ผมก็เลยมาจะมาคุยกับพี่นี่แหละไม่ได้คุยกับพี่เลยคุยกับพี่ก๊อต
อืมเข้าใจ สู้ๆน้องเดี๋ยวได้ด้วย
ได้ครับพี่ผมครับแต่เดี๋ยว meeting ผมไปด้วยนะพี่
ได้เดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับ
อันนั้นค่อยคุยกันทีก็ได้
เออพี่ พี่เป่าอะไรพี่
1043ไอ้หลงเหรออย่าเรียกไอ้หลงอย่าเรียกว่าโง่เลยเรียกฉลาดน้อยดีกว่า
นี่รถผมพี่เอาให้แก๊งมาเลย
รถมึงมันคือรถอะไรวะเนี่ย
อันนี้สุโกยพี่
โอเค มึงมีอาวุธอะไรบ้างวะ มึงไม่เก็บไว้เผื่อแบบมึงเข้ามาคงมาขับเลยเหรอ
มีครบเลยพี่ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเข้ามาก็เนี่ยเจอเพื่อนๆเราคุย มาค่า
โอเค
เราสองคนปล่อยจอยละ
ครับมาเข้ามาพี่
โอเคอ่ะแล้วไอ้เวทมึงอะ
อ่าพี่ ไม่ผมว่า
อันนี้คือมึง 100%ถูกไหม
ครับผม100%แล้วพี่แต่ว่าตอนแรกจะเลิกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพี่ที่ว่าเราจะย้ายอะ
เออใช่จำได้อยู่
แต่ว่าผมกับพี่มาวินผมจะเลิกนะแต่คือ
อืม
กลับมาเล่นชิวๆไงแต่พี่เขาจะบอกว่าอยากให้แบบว่าให้อยู่ด้วยกัน แต่พี่แต่ว่าผมมาตอนนี้ผมแบบ
เท่ากับ เท่ากับว่า มึงจะแข่งจบก็คือไปแล้ว
พอเพื่อน ครับเออคือมันแล้วแต่พี่อะมันได้หมดคือแข่งจบหรือว่าพี่อยากสลับเลยเอาไอโลเข้ามานี่ก็ได้ผมไม่อะไรเพราะว่า
ไม่ พี่ให้มึงเป็นคนเลือกเรื่องนี้พี่ให้มึงเป็นคนเลือก พี่ให้มึงเป็นคนเลือกเนี่ย
เออแน่แข่งเหรอได้พี่ผมก็อยากเล่นกับเพื่อนผมค่อนข้างแคร์เพื่อนพี่อ่า
เออก็นั่นแหละ นั่นแหละงั้นก็แข่งจบก่อน
นะครับ
เราค่อยว่ากันใหม่
ได้พี่
แต่ทำงานทุกอย่างก็เหมือนเดิมถูกปะก็ไม่มีอะไร
ใช่พี่แต่ว่า ผมตอนแรกที่ผมไม่อยากออกเพราะว่าผมเสียดายเพื่อนพี่ผมละ
ไอ้เหี้ยเพื่อนก็ไม่ได้เลิกคบมึงนี่เขาก็อยู่นี่กันเขาก็ไม่ได้ไปไหน
ไม่ใช่พี่บอกว่า เข้าใจไหมว่ามันเล่นด้วยกันทุกวันอะ
เข้าใจจะร้องอีกแล้วจะร้องอีกแล้วนี่เป็นคนจะร้องอีกแล้ว ก็เดี๋ยว meeting ก็เจอกัน มึงคุยกับพวกมันไปยัง
หึไม่ได้คุยพี่
แล้วมันไม่คุยกับพวกมันตรง
เดี๋ยวพ่อรถหน่อยเดี๋ยวมา
ๆอะทำไมไม่คุยกับพวกมันตรงๆไอ้เบส
มึงร้องไห้อีกแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวพี่มีแค่ไอ้ดิวกับพี่วิน
ก็รู้แล้วทำไมมึงไม่คุยกับเพื่อนๆตรงๆ
ผมเสียดายพี่
กูรู้ว่ามึงเสียดายแต่ถ้าสมมติว่ามึงคุยกับเพื่อนดีๆไหมบอกกันดีๆ เพื่อนเขาจะได้เข้าใจมึงสนับสนุนมึงแล้วมันก็จะได้เป็นการที่แบบว่า happy ending อ่ะเข้าใจปะ มันจะได้แบบเฮ้ย กู อยากเล่นของมึงเสมอนะแต่แค่ว่ากูมีภาระหน้าที่ที่กูต้องไปทำอยากให้พวกมึงเข้าใจกูไม่ได้หมายว่าเฮ้ยกูทิ้งพวกมึงนะไม่ใช่หมายความว่ากูเล่นแล้วมันไม่มีจุดมุ่งหมายไม่อะไรอย่างเงี้ยและอย่างน้อยก็ได้บอกจุดประสงค์มึงว่าแบบเฮ้ยที่กูเล่นว่าฝ่าฟันกับพวกมึงมาอยู่ตรงเนี้ยเกือบปีเนี่ย มันก็เพราะแบบพวกมึงนะอะไรเงี้ยแต่กูไม่ได้เล่น เพราะเพื่อตัวเองหรือว่าสะใจหรือต้องการเอาชนะใคร
อืม
ไอเวทกูจะบอกให้นะมึงเนี่ย ถ้าสมมติว่ากูต้อง list คนที่แบบ เป็น top 10นะในวงการ FiveM เนี่ย มึงติดนะกูจะบอกให้ มึงน่าเสียดายนะ
อืม ผมไม่ได้แข่งนะพี่ผมแค่แบบว่าเล่นกับเพื่อน
มึงรักเพื่อนเพื่อนก็รักมึงก็มันก็ปกติ
อืม
เอาจริงมึงหาเวลาคุยพวกมันซะเอาจริงหรือถ้ามึงยังไม่ได้แบบรีบไปไหน ก็ถ้าอยากให้มันแบบ อยากจะพูดทั้งหมด มึงไปนอนคิดทบทวนอยากจะบอกอะไรเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็วันแข่งจบเว้ยไม่สายเชื่อพี่ ถูกไหม
ครับพี่
แค่นั้นเองไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องร้องไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยววันหนึ่งมึง ว่ามึงก็คงอยากกลับมาเล่นมึงเพิ่งอายุเท่าไหร่วะปีเนี้ย
21พี่
21เฮียกู30แล้วนี่กูยังเล่นอยู่เลย
แม่งแบบว่า
มึงผ่านไป4 ปีมึงเชื่อกูบ้าผ่านไป4 ปีพวกกูยังอยู่ เผื่อกูอยู่40อ่ะ
พี่มีอาชีพตรงนี้ไง
กระเป๋า305
คนอื่น
เข้าใจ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 ไม่ต่อเวทกูเนี่ยคนรักเกมเว้ยกูรักมาตั้งแต่เด็ก ต่อให้กูไม่มีอาชีพตรงนี้กูก็จะเล่น ถ้ากูจะเป็นหนี้เพื่อมาเล่นเกมกูก็จะทำ
เพราะเกมเป็น
เฮ้ยไอ้เฮียเบิ้มดราม่าทำไมเนี่ย
มึงไม่ได้ออกไปไหน
เดี๋ยวมึงก็เหมือนกันในสัตว์
ทำไมดิวมึงจะเลิกอีกคนเหรอ
รออะไรครับพี่
กลางปีผมไปทำงานกับแฟน
กลางปี กลางปีค่อยว่ากันกลางปีนู่นไอสัตว์นี่แม่งเพิ่งเดือนหนึ่ง
หมายถึงว่าไอ้เฮียเบิ้มมันจะดราม่าทำไมวะ
มันจะร้องอะไรทำไมวะมันจะร้องทำไม
ร้องให้ทำเฮียเอาวะเบิ้ม
กินเหล้าชวนก็ไป
โทษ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 
ไม่ได้ด้วย
ไหนใครร้องไห้
ไอ้เวทเปิดเคลียร์ดิ
ว่าไหม
ไม่ร้อง
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้คุยวันแข่งจบเว้ย moment อาจจะดีกว่านี้
ไม่ได้ลองพ่อมึงเอ้ยโต
ไหนอยากใส่100 ใบอ่ะพี่
ละร้อยอยู่แล้วมึงได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมี103แก๊งเลย100อ่ะ
แข่งเหี้ยแข่ง
ทกซุน
ไม่คือแบบว่ามาที่นี่มัน
แข่งเสร็จอยู่ต่อเล่นต่อ
ยูโนมีอ่ะ ยูโนมีกูจะเอาสัก100 200ด้วยยูโนมีอ่ะ เหี้ยเดินแรงนักไอ้สัตว์
ไม่รู้บอกเนี่ยไอ้โรรออยู่เนี่ยบอกว่ารอเข้าแก๊งหน่อยพี่
ไหนไอ้จิลงมานี่ดิ เด็กไหนเนี่ยมึงอ่ะ
สองเท้าหน่อยดิ
เด็กบิลิสครับ
เชี่ยแม่งพอบอก
ชื่อเต็มอ่ะ
ไอ้โรสองเท้าหน่อยโรสองเท้าหน่อย
มึงเป็นอีกาเก่าเหรอวะ
เคยครับพี่
เคยในอีสปอร์ตเหรอ
เคยใน roleplay ด้วยครับพี่
แล้วเราเคยเจอกันปะ
เคยครับ
มึงเคยด่ากูปะ
ตูดแดงไม่เคยครับ
กูอยากให้กูจำได้ถ้ากูจำความได้กูเจอมึงด่ากูได้สัตว์
เคยวันนั้น
โดนด่าเคยโดนด่าก็ยอมรับไปแค่นั้นแหละ
แบบไอ้ดำ
เคยเปล่าเคยโดนกูด่าไหม
พี่เคยโดนพี่ด่าครับแต่ผมไม่เคยด่า
กูด่ามึงว่าอะไรกูด่ามึงว่าอะไร
โหพี่นานแล้วอ่ะ
กูก็ด่าเยอะแต่กูจำไม่ได้ กูไม่ค่อยถูกกับสัตว์ปีกเท่าไหร่ มันไม่แปลกที่จะโดนกูด่า
พี่พูดทำไมอันนี้คือผมอยากรู้
พี่ทำทำไม
พูดมันมีประเด็นทำไมวะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรมันก็แค่แบบเรื่องที่มันผ่านมามันก็เป็นปกติไม่เวลาในสนถูกต้องนี่พูดดีนะอันนี้พูดดี เวลาในสนามรบมันก็เป็นปกติสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรแค่นั้นเองไม่มีอะไร
เข้าประเด็น
อยู่แล้ว อายุเท่าไหร่
21ครับ21
เนี่ยสดใหม่อีกแล้ว มึงมาจากใครวะมาจากนมเย็นเหรอ
นั่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ยพี่
มึงเป็นนักรบแบบแค่ไหนวะ
เอาอย่างเงี้ย
กี่เปอร์เซ็นต์วะ
มันเท่าผมอะพี่พอๆกัน
ใช่เหรอ
ใช่
มึงว่างเหรอมึงมีเวลาให้แก๊งเหรอ ฮะ
ไม่น่าใช่แก๊งนะครับพี่
อ้าวไอสัตว์ แล้วมาทำไมเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้นมเรียกมา
แล้วก็พี่ให้ตามมา
อ้าวไอเฮียแล้วมาสรุปมันจะเข้าแก๊งหรือเปล่าเนี่ย
เข้า
พี่
เข้า
อ้าวไอเฮียมึงหัวใจมึงไม่ได้สีดำใช่ปะ มึงหัวใจสีอะไรวะมึงหัวใจสีไหนมึงหัวใจสีอะไรวะมึงหัวใจสีอะไรวะ แต่มึงเอาบัตรประชาชนมาดูดิขอดูบัตรประชาชนหน่อยดิ
เว้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาปรับเปลี่ยนแล้วงานแก๊งก็แค่2 วันเองคุยจะมางองไงหรอวะ
นะไหนมึงบอกกูดิมึงหัวใจสีอะไรวะ
ช่วย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยอะไรเร็ว
อย่าเกรงใจอย่าเกรงใจ
สีดำครับพี่สีดำ
เออ
ดำอะไร
ดำอะไรมึงพูดได้หมดนะ
ดำไหน
ดำแดง
เหี้ยกูจะแบบนี้
ไม่พูดมาเลยไอ้ดีมยังบอกหัวใจสีเขียวเลยตอนนั้นอ่ะ กลัวอะไรไว้ดีมยังหัวใจสีเขียวเลย
พี่ดิมตอนถามหัวใจสีแล้วสีเขียว
เลยมันตอบแบบจริงใจเลยหัวใจสีเขียวครับ
วกกลับมาทีเอ้าไอ้เหี้ยสีดำเฉย
คุยคนอื่นแม่งชอบมองตลกไงไอสัตว์วันที่กูสร้างแก๊งวันแรกอะเป็นไงมึงดูวันนี้ดิเหี้ยผ่านมาเกือบปีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่นานหรอกทวงบัลลังก์
ไ
ไอ้ท็อป
ใช้เวลานาน
เหี้ยกูบอกแล้วไงจริงเอ้าไอ้เหี้ยกว่ามันจะมีชื่อมีเสียงกว่าจะมันจะ มีประสบการณ์ตอบคนนู้นคนนี้มันต้องอย่างนี้ปะล่ะถูกปะ ใช้เวลากี่ปีนี่แม่งยังไม่ถึงครึ่งทางเลย มึงมีเวลาให้แกงไหมเนี่ย
มีพี่เวลามันเยอะ
สวยอย่าให้มันตอบเราตอบเอง
เรามัดมือชก
โอเคงั้นก็เอางี้ไม่ต้องถามอะไรเยอะแล้วพอดีคุยกับก๊อตมาแล้ว ก็จบไปเดี๋ยวตอนแข่งจบถ้าสมมติเวทออกเดี๋ยว ว่ากัน ตอนนั้นมึงนั่นแหละมึงมีอาวุธมีที่อะไรก็ ไปทงไปทำซะระหว่างเนี้ยจะไปเก็บเงินมีลงมีรถไม่มีก็ยืมใช้เนี่ยกูมีเยอะในตัวเนี่ย หลังจากวันนี้มึงก็นั่นแหละ มึงก็คือยืนหนึ่งใน มึงก็คือยืนหนึ่งในสมาชิกแค่นั้นแต่แค่ ตอนในเมืองก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
คือหนึ่งในสมาชิกละ
เออแค่นั้นเออเอาละไปไหนก็ไปไปไอ้เหี้ยไป
ไอ้โลพูดได้นะโลไอ้โลมึงพูดก่อนก็ได้นะกูกลัวตีนะ
อยากเข้าหรือ
ไม่มันพังมันพูดผ่านนมเย็น
ไม่มึงคุยก่อนก็ได้นะเดี๋ยวมันมีปัญหา
เดี๋ยวตอบแทนได้ไม่เป็นไรตอบแทนได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวกูปลุกเองเหรอ
เดี๋ยวมันมีปัญหาไอ้เหี้ย
ผมจุดเองอ่ะไฟนั้นอ่ะ
ไม่แต่มึงก็ลง20เนี่ยมึงเป็นตัวจริงนี่ใช่ไหมอีสปอร์ตอ่ะก็ชิลนี่ มึงเป็นนักฆ่าเหรอวะ หรือว่าอะไรวะ
พี่ลั่นมากไม้ในไฟมัน
ใช่เหรอ
ยังไม่ทันกดเอ็นเลยอ่ะ
ไหนใคร มึงว่าใครรู้สึกว่า ธรรมดาธรรมดาวะไหนลองบอกมาดิตั้งแต่มึงเล่นมาในเซนเซอะที่แบบว่า ถือว่าพี่ตามไม่ถึงว่าพวกนี้มันดูธรรมดาวะไหนมึงลองบอกชื่อมาดิ
นมเย็นครับชิวมากเลยคนนี้
พี่อะ
98 98
เท่านี้มึงมีทางเลือกเยอะเดี๋ยวไอเวทเคลียร์เสร็จค่อยว่ากัน ไปจะไปทำที่อะไรก็ไป
โอ้ครับพี่
เออ แล้วคือแม่งไอเชี่ยเด็กที่แม่งอายุ20 21นะเชี่ยโทนเสียงมันมาอย่างนี้หมดเลยนะไอเชี่ยคีระไอ ฮีโร่ไอเชี่ยจา
ไม่รู้เรื่อง
แม่งอย่างนี้โทนอย่างนี้หมดเลยไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหาย
ไอ้เบิ้มด้วย
อย่าลืมจดชื่อนะแล้วก็อย่าลืมถ้ามันมีต้องสร้างทีมต้องสมัครเว็บไซต์ Discord ลงชื่อที่อะไรมึงไปลงกันด้วยนะ
อะไร
เข้าใจหรือเปล่า
มาขายยาต่อ
เดี๋ยวรอไอ้ท็อปลิสต์รายชื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวสร้างกลุ่มใหม่นะพี่
เออ
กลุ่มแยกกับ
มึงพักธงนะมึงอย่าลืมนะว่ามึงพักธงนะ
โอเคพักธงรู้เรื่อง
พักธง
เดี๋ยวหลังแข่งอันเนี้ยหลังแข่งอันนี้ก็
ยังไม่หมดเลยกูเหลือ5 ขวดครบอ่ะมึงขายใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเรื่องหาทีมซ้อมน่าใช่ทีมยากทีมซ้อมเยอะ
เลข
เวทก็21นะเป็นคนอ้วน
ตึกแดงกดไปยัง
มันเป็นรูเมทนมเย็น
กูขายไป5 ขวดเองไอ้ที่นั่นไม่ขายไอ้ที่เย็น ไปดูตึกแดงเร็ว
อย่าลืมสอนอ แอโรบิกอะไรเซนเซไปทำงานกันอยู่ดิ
เฮ้ยมัวแต่แพร่มไอ้เหี้ยงานร้านไอ้ควาย
แต่ก็โอเคทีนี้ผมไม่รู้เรื่อง ทันเดอร์น่าจะกลับเข้ามาปกติเพราะว่าเดี๋ยวจบอันนี้เชือกมันจะพัก เชือกพักใช่ไหม เวทออก มาวินพักเชือกพักเวทเชือกกับเวทอยู่ในสล็อตถ้าเชือกกับเวทออกก็ใส่ทันเดอร์กับ ชิโร่เข้าไปก็เป็น30เต็มเหมือนเดิม โบโซกับคีระอยู่ในสล็อตแล้ว ก็คือเป็นสมาชิกในแก๊งแล้ว เชือกไม่พักเด้อกลับสิ้นเดือนโอเคงั้นก็ไม่ต้องคิดเยอะนะคนที่ ชิโร่จะมาแทนนะก็คงกาหลง นะ มาวินรอฟื้นฟูจิตใจมาวินไม่นี่แล้วจ่าสรุป
ไม่ต้องดูของที่ตัว
สรุปคุยกับมันคือมันพักแล้วมันไปนี่ยาวแล้วจ่ามันไปสานต่อสิ่งที่แม่มันทำ แต่เด้อกลับสิ้นเดือนเนี่ย คือความคิดนั่นน่ะมัน อาจจะตอบตอนนั้นไงนะหลังจากที่เข้าฮอกเวิร์แล้วนะก็คืออาจจะว่ากันอีกทีนึงนะ ตอนค่อย อันไหนบ้างแยกมาเลย บอสเทนผมอะเย็ดแม่บอสเทนเหรออยู่ไหนวะขอด่าหน่อยดิไอ้เหี้ยมันจะย้ายบ้านวันที่10นี่แหละ ต่อโต๊ะต่อคิวโต๊ะคอมกูด้วย โต๊ะคอมกูมาส่งวันที่10พอดีเลย บอสเทนกูเห็นอยู่ดูไว้ มีแต่โดนด่า ไม่ต้องห่วงเว้ยไอ้เหี้ยบัง ทุกคนที่นี่คิดถึงมึงเสมอถ้ามึงมานี่มึงก็โดนด่าอยู่ดี ไอ้เหี้ยเทนอะตัวขี้เกียจเลยครับกว่าจะเข็นกว่าจะเคี่ยวให้แม่ง stream ได้ยัดแม่ มันวันไม่ทำเหี้ยสักอย่าง ถ้าผมต้องเสียใครไปฮอกวอตส์จะเริ่มหอดดับเบิลดอร์ ของขวัญคิดแคทเหรอ <coughs> ถ้าสมมติว่า มี RC ไว้ในตัวแล้วซื้อกาชาหัก RC ได้ปะแบบเติมเงินทิ้งไว้อะ อ้าวก็สมมติว่าให้ของขวัญน้องเงี้ย เป็นเงินไงก็เติมเข้าตัวไว้อะไรเงี้ย เอาเหรอ
โอ้เขาเรียกเท็กซัสไม่ได้เรียกมึง ไอ้เหี้ยเต้อย่างไว
ไม่
ไอพี่เต้เท็กซัสเหมือนกันแต่เป็นไก่อ่ะ
ดูทรงแล้วไม่น่าจะใช่เรื่องจริงจังกลับก่อน
พี่บาง stream 3 วันแล้วครับผมไอ้เหี้ยก่อนหน้านี้มันก็เป็นแบบนี้ stream 3 วันหาย3 เดือนอ่ะแล้วกลับมาใหม่ กูไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้เหี้ยบังอ่ะ